ก็มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ชงเรียนของรักของหวงก็นำเหรียญเหล็กๆสวยงามนะคะแต่เหรียญที่นำมาให้รับชมอาจจะเก่าไปสักนิดแล้วก็ไม่ถือว่าปรือนะคะว่างอีห้าได้สักเหรียญไม่จะได้เก็บมาก่อนนะคะก็ปบไปห้าไปลงคลิปไปนะคะก็ไม่ว่ากันเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ้าใครก้าวมาด่าว่าว่าไม่รับซื้อไม่กล้าเออก็ก็ออกตัวเสียก่อนนะคะว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คือท่านมีอะไรก็ก็ให้บอกจองนี้ด้วยเพราะเป็นจองที่ ฝึกไม่นะคะเป็น มือไม่อัดครับนะคะยังไม่ชำนาญจำช่องในเรื่องเรียนแต่ว่าถ้าถ้ามาโชว์ไม่ชอบสุดหัวใจเพราะว่าเริ่มเก็บมาตั้งแต่อายุน้อยๆจนถึงณวันนี้ก็อายุหลายวันแล้วนะคะก็ยังเก็บมาเรื่อยๆนะคะแม้จะได้น้อยก็เก็บนะคะไม่ใช่เป็น ทำให้เพื่อนเขาเสียหายเลยนะคะแค่เก็บเหรียญแล้วก็ลงคลิปนะคะใครไม่พอใจว่ายิ้วแซงอยู่ไรก็ไม่ได้ยิ้วนะคะ อ่ายิ้วกับนมมากว่านะคะ ก็มารับชมเหรียญราคาห้าสิบสตางค์นะคะราคาห้าสิบสตางค์ก็เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะทางอาหรับิกแล้วก็ทาง ไทยนะคะนี่อาหรับิกนี่ไทยนะคะ แล้วก็ปศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์เล็กๆที่ด้านหน้าก็เห็นชัดเจนเลยนะคะไม่ต้องพูดกันมากมายนะคะก็เป็นเหรียญ ที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะคะแล้วก็มี ด้านล่างนี่เป็นตรงกลางนะคะด้านล่างก็คือพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะซึ่งหลายๆท่านก็คงจะทราบกันแล้วแต่มาบอกซ้ำบอกซากก็เพราะว่าบางท่านที่เข้ามารับชมไม่ก็อาจจะไม่ อ่าชำโจงอาจจะเรียกยังไม่ถูกต้องนะคะนี่ก็เป็นด้านหน้านี่ก็เป็นด้านหลังนะคะซึ่งก็ถ้าดูให้ดีและมีศิลปะก็คือสวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นเหรียญที่ซี่ ที่เรามองนะคะอาจจะเป็นซี่จางๆจริงๆแล้วเป็นซี่ตรงเรื่องนะคะเป็นซี่ตรงเรื่องเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ใจจับใจใจซ้อยกันในท้องตลาดแต่ตอนนี้นะคะราคาห้าสิบสตางค์ก็ถ้าไม่ซื้อของที่ว่าเขาทอนเศษอาทิตย์แล้วก็ไม่ค่อยได้รับทอนนะคะ แต่ว่าส่วนมากตะกร้าเซเว่นก็ยังมีการทอนเหรียญห้าสิบเหรียญยี่สิบห้าอยู่เลยนะเศษที่ว่ามันเกินหรือขาดนะคะ แต่ถ้าว่ามีคนรับซื้อไหมนะคะคนกลางบ้านเขามาดูแล้วก็บอกว่าเขาซื้อเหมือนกันนะคะเหรียญละสามบาท เราก็ว่าเราบอกว่าเหรียญสามบาทถ้าขายได้ก็สามเหรียญก็เก้าบาทเก้าบาทตึงที่นี่ว่างยาได้แม่เอ้ยพี่น้องเออ นานนะว่าไงได้ปอโซ่แต่ละปอโซ่ถึงไปใกล้ ได้เก้าบาทไม่ใกล้นะคะก็เลยว่ารอกลับไปนะคะ คือถ้าว่าเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญที่ผลิตไม่มากแล้วก็อ่า อยากอยากนะคะเขาเกิดสื่อเหรียญละร้อยสองร้อยก็ยังพิจารณาได้เอาเบี้ยไปซื้อเนี่ยเกยได้นะคะแต่ถ้าเหรียญสามบาทเก็บไว้ลูกให้หลานดูดีว่านะคะ แล้วถ้าว่าใครเข้ามาตึง เอ่อเคยเข้าไปอ่านในช่องอื่นนะคะที่เขาโตว่าแบบโน้นแบบนี้เอ่อหวังว่าช่องเหรียญของเราก็หวังคงจะมีคนเมตตาเอ็นดูไม่โตว่ากันนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะเพราะถ้าใครโตว่าก็คงจะเสียกำลังใจเสียควันไปนั่งอยู่กลางปลวกนะคะเพราะว่า ก็ไม่ได้ชำนาญก็ความคิดเอ็นความอนุเคราะห์จากตานอยู่นะคะตานอาจจะรู้ดีว่าก็ยอมรับนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำช่องไม่ถึงปีที่นะคะแต่คนติดตามก็น้อยนะคะท่านไม่ต้องกลัวว่าอีได้รับเงินจาก YouTube เพราะว่าคนติดตามก็น้อยและไม่นี่น้ำซ้ำนะคะเวลาในการรับชมก็ ได้นิดเดียวเลยนะคะถ้าท่านช่วยดูให้จบจบคลิปก็นั่นเลยเรามีความหวังว่าเออได้มั่งถ้าดูให้จบกันสักสิบคนร้อยคนอ่านเลยพอได้มีความหวังนี่ไม่นะเอ็นดูนี่ก็เปิดไปดู ทีไรก็นำใจหัวใจสลายมันกันนะคะเพราะว่าเวลาในการรับชมอีกเดียวนะคะถ้าก้าวไปดูนะคะในหลังบ้าน YouTube สำหรับวันนี้ก็ต้องก็ ขอบพระคุณนะคะยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะคะถ้าท่านไม่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีทางที่ช่องจะเจริญข่าวหน้าได้นะคะมันอยู่ที่ฐานทุกฐานนะคะขอขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ